โหลโหลก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ Tiger TV ก็ตอนนี้เราก็อยู่กับโปรแกรม PhotoShop ตัว 2020 นะ ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดฟรีใน Google ก็สามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้เลย ก็เขียนว่าดาวน์โหลด PhotoShop ตัว 2020 นะ ก็ไปโหลดกันได้ มาใช้กันได้ โอเค ก็ โอเค ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอน เรื่องของการ ไม่ได้สอนนี่ มาบอกเทคนิค เทคนิคการนำรูปใส่ลงไปในตัวอักษรกับวิธีการตัดรูป ว่าตัดยังไง โอเค เพราะผมเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่ง แต่ว่ามันยังไม่ละเอียดเนี่ย ก็เลยจะมาทำใหม่ในคลิปนี้ ให้มันละเอียดกว่าเดิม โอเค งั้นตอนแรกเราต้องสร้าง ชิ้นงานขึ้นมาก่อน ก็คือเหมือนเดิมนะ กดตรงปุ่มนี้ แล้วก็ อันนี้เราต้องกำหนดนะว่าเราต้องการเท่าไหร่ของผมอะที่ผมสร้างไว้ก็คือของผมเป็น 2560 คูณกับ 1440 นะ นี่คือที่ผมสร้างของผมนะ แต่เนี้ยแล้วแต่เพื่อนเลยว่า เพื่อนๆจะไปทำชิ้นงานขนาดเท่าไหนก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าทำยังไง แต่ว่าจะมาบอกเทคนิคในการทำให้นะ โอเค เอากด ปุ๊บ ทีนี้เราได้ชิ้นงานขึ้นมา โอเค ทีนี้ อย่างแรกเลยคือวิธีการ ใส่ข้อความใส่รูปลงไปในข้อความเลย เราสร้างข้อความขึ้นมาก่อน วิธีการสร้างข้อความก็คือแถบซ้ายมือนี่เป็นเครื่องมือใช่ไหมให้เรามากดรูปตัวที นี่เพียงหนึ่งแล้วก็กดคลิกซ้ายลากยาวเลย คลิกซ้ายค้างแล้วลากยาวเลยนะ ให้มันขึ้นเส้นปะใช่ไหมเราก็ปล่อย ปุ๊บนี่ลบทิ้งไป ทีนี้เราก็ใส่ข้อความที่เราต้องการลงไป เอาอะไรได้หมด นี่เรื่องของผมนะ ปุ๊บ นี่ปุ๊บ โอเคผมตั้งเรียบร้อยประมาณนี้ได้แล้วเดี๋ยวไปซ้ายนิดนึง โอเค ทีนี้เมื่อได้ข้อความต้องการแล้ว วิธีการจะนำรูป มาใส่ในข้อความทำยังไง เราก็ต้องไปเลือกรูปมาก่อน รูปเก็บไว้ในนี่ อันนี้ก็เป็นรูปของเพื่อนผมนะ คนเดิม ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเก่าผมที่สอนแต่งรูปไป ก็คนนี้คนเดิมเหมือนเดิม โอเค ผมจะเอารูปมาใส่ หารูปแป๊บนึง <laughs> รูปมันเยอะ ใช่ผมจะเอารูปนี้มาใส่ ก็เอามาใช่ไหม ปุ๊บ ทีนี้เราก็ต้องย่อขนาดให้เล็กลง ผมย่อไว้ขนาดเท่านี้ โอเคถึงมาได้แล้ว แล้วกดโอเค ปุ๊บ ทีนี้วิธีการจะนำรูปให้มันลงอยู่ในข้อความทำยังไง ให้เรามาขวามือ นี่เห็นไหมขวามือเลย ให้เราเลือกชั้นนะ ต้องเป็นชั้นรูปที่เราต้องการจะยัดเข้าไปลงในตัวอักษรนะ ให้เราคลิกขวาหนึ่งครั้งแล้วก็มาที่คำนี้ นี่ แล้วกดซ้าย รูปเห็นไหมรูปมันก็จะลงไปอยู่ตรงเสือไอ้ตรงที่ว่ามันเกิดมามันก็จะตัดออกทันทีเลย นี่เรามาตัดแต่งได้ให้รูปอยู่ตามเราต้องการ แต่ทีนี้เพื่อนถามว่าเอ้ยอยากขยายรูปเพิ่มทำยังไง ให้เรากดชิปกับตัวทีมันจะขึ้นในขอบสีฟ้าให้เราก็มาขยาย ลดรูปเราต้องการได้เลย นี่ เหมือนผมต้องการให้รูปนี้อยู่เป็นคำว่าเป็นเลยนะ โอเค นี่มันเกินไปนิดนึง โอเคย่อ ขยับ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  ออกทางซ้ายก็ได้ ขวาเกินอีกโอเค ทีนี้เมื่อเราได้ต้องการแล้ว นี่ คือคำว่าเป็นใช่ไหมทีนี้ผมจะไปหารูปมาใส่คำว่าแฟนต่อ ก็คือผมจะทำเป็นคำและรูปคำละรูปไปเลย นี่คือเทคนิค การใส่รูปลงไปตัวอักษร จะคำนี้มาใส่ เอารูปนี้ใส่ นี่ผมจะย่อรูป ย่อปุ๊บนะแค่นี้ก่อน แล้วก็ enter แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะ เลือกชั้นที่เป็นรูปของเราต้องการ แล้วคลิกขวาแล้วกดปุ่มนี้ แล้วผมก็ขยับรูป เห็นไหมลดลงมา นี่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ทีนี้ คำว่ากันก็เอารูปอีกรูปมาใส่ เอาเป็นรูปนี้ก็ได้ ก็ย่อลง enter แล้วก็ทำเหมือนเดิม นี่คือวิธีการจัดรูปลงไปในตัวอักษร โอเค โอเค นี่ผมจัด ทีนี้คำว่านะรูปสุดท้าย เลือกรูปสุดท้าย คำว่านะมันเล็กจัง รูปนี้ก็ได้ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ผมก็จะวางให้พอดีตัวอักษร enter ทีนี้ผมก็จะวาง ลงไป จัดชั้นใหม่ นี่ผมเลือก นี่ตัวนี้คือการจัดชั้นได้นะ อย่างเงี้ย ผมเลื่อนลงมาไหม ตอนแรกก็คือรูปเนี้ยมันจะทับรูปนี้ใช่ไหม ผมเลื่อนลงมา รูปนี้ก็อยู่บนแล้วไง ทีนี้ผมก็จะมาจัดได้ จัดชั้นได้ โอเค โอเคทีนี้คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนของการนำรูปลงไปในตัวอักษรทีนี้สังเกตได้ว่าตัวอักษรเรามันไม่มีขอบวิธีการใส่ขอบลงในตัวอักษรทำยังไงโอเคมาดูกันก็คือเรามาที่ขวามือเดิมที่เป็นชั้นสเกลมาดูไหมเราไปคลิกซ้ายที่ชั้นสเกลของตัวอักษรใช่ไหมคือชั้นนี้ครับชั้นแรกเลย เราก็มาที่ตรงเอฟเฟกต์ แล้วก็กดอันแถบบนสุด มันจะขึ้นมา เห็นไหมขึ้นมาเลยอันนี้คือเป็นตัว รูปมันเป็นเอฟเฟกต์ในการแต่งตัวอักษรนะมีเยอะมากอันนี้คือทำให้อักษรมันเห็นไหมเป็นอักษรมันบูมขึ้นมาไหมสังเกตได้ไหมเห็นไหมแต่ผมไม่ใช่อันนี้คือขอบ อันนี้คือขอบของขอบตัวอักษรมันสามารถเพิ่มได้นะเพิ่มหลายชั้นได้หลายชั้นได้เลย แต่ผม ใช้แค่ชั้นเดียว จะเอาประมาณสีชมพู ประมาณนี้ก็ได้ ก็โอเค ทีนี้ได้ขอบอยากใส่เงาก็ เงา ปุ๊บนี่ ใส่เงาเงาคืออันสุดท้ายนี่ ปุ๊บ ก็คืออันนี้แนะนำนะให้ลองมาเล่นดูมีหลายตัวมากเลยแต่ผมอธิบายนะเยอะจริงๆลองมาให้ดูไม่ยากอันนี้ก็จะยากลองกดดูเดี๋ยวก็เข้าใจละตรงเนี้ย หรือถ้าเกิดใครไม่เข้าใจอยากให้ผมทำคลิปสอนได้ทำคลิปอธิบายก็ได้นะเดี๋ยวผมมาทำให้ทีหลัง นี่ โอเคนี่จะได้ไหมล่ะจะเป็นเงาเงาขึ้นมา สังเกตได้เป็นเงาขึ้นมาโอเคนี่คือเสร็จแล้วขั้นตอนของการ ตัดรูปวิธีการยัดรูปลงไปใส่ลงไปในตัวอักษรต่อไปก็คือการตัดรูปตัดยังไงก็คือ ผมก็จะ ไฟล์ งานขึ้นมาใหม่ โอเคผมจะเลือกรูปเลยแล้วกันเอาไป รูปนี้แล้วกันโอเค เหมือนว่าผมจะตัดรูปนี้ใช่ไหมอย่างแรกเลยเราต้องสังเกตตรงนี้ก่อนเห็นไหมไอ้ที่เป็นว่าเนี่ยชั้นงานเนี่ย จะมีรูปกุญแจอยู่ข้างหลังใช่ไหมให้เราคลิกซ้ายทีนึงนะให้มันหายไปถ้าเกิดมันไม่หายเราไม่สามารถตัดรูปได้นะไอ้ต้องคลิกให้มันหายไปก่อนโอเคเครื่องมือตัดรูปอยู่ทางซ้ายมือนะไอ้ที่เป็นรูปภูกันเห็นไหมอันนี้อันที่สี่เราคลิกซ้ายทีนึงเลือก ทีนี้ คืออันนี้เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจแล้วว่าตัว 2017 ตัวอื่นจะมีหรือเปล่านะแต่ก็คือผมมาเจอในตัว 2020 นะแต่ว่าตัวอื่นผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีหรือเปล่านะคือมันจะมีปุ่มเนี้ยข้างบนเนี้ยก็คือเป็นปุ่มเนี้ยอันเนี้ยที่เมาส์ผมอยู่นะคือแล้วเราคลิกปุ๊บอ่ะโปรแกรมอ่ะมันจะทำการวง รอบให้เราทันทีลากวงให้เราทันทีเลยว่าเราจะตัดรูปตรงไหนคือมันคิดได้คิดเราแทนได้ผมคลิกผมลองคลิกดู คือผมต้องจัดการตัดรูปเพื่อนๆผมนะเห็นไหมเนี่ยมันจะวงให้เราแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ให้เราเต็มร้อยนะเราอาจจะต้องมาแต่งเพิ่ม วิธีการแต่งเพิ่มก็คือแล้วเราคลิกซ้ายนี่เห็นไหม มันจะเป็นรูปวงกลมบวกอยู่เราคลิกซ้ายคือเพิ่ม นี่ ตามเลย โอเคนี่ได้แล้วนิดนึงตรงนี้นิดนึง ปุ๊บให้มันเกินโอเค ถามว่าเกินทำไง ให้ดูข้างบนนะมันจะมีบวกกับลบ บวกก็คือเพิ่ม ลบก็คือลดเห็นไหม แล้วอันนี้ก็คือการเพิ่มขนาดความใหญ่ความเล็กของวงเห็นไหมนี่คือวงเล็กนี่วงใหญ่ ผมเอาวงนี้ประมาณนี้พอโอเค ผมก็นี่ลดแล้วก็มาคลิกซ้ายเหมือนเดิม รอมันได้ให้มันกลับเข้าที่ โอเคทีนี้ เราไม่รู้มันละเอียดหรือเปล่านะให้เราใช้แว่นขยายซูมลงไป บวกลบลบคือถอยบวกคือเพิ่มนะโอเค นี่จะเห็นชัดกว่าเดิมว่าตรงไหนมันไม่เข้าที่แล้วมั่งตรงไหนต้องแก้ ต้องเพิ่มต้องลดตรงนี้ด้วยนิดนึง โอเค นี่คือวิธีการตัดรูปคร่าวๆนะมันอาจจะไม่ละเอียดมาก ปึ๊บ ดันไปหน่อย โอเค เสร็จแล้วทีนี้ถามว่าทำไงต่อให้เรามาคลิกตรงที่เป็นรูปนี้เห็นไหมตรงขวาตรงเมาส์ผมที่เป็นขวามือล่างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วมีจุดวงกลมตรงกลางอ่ะคลิกซ้ายที่หนึ่ง เนี่ยมันก็จะตัดได้เราทันทีเลยแต่เนี่ยเราตัดแล้วไหมสังเกตได้ว่าตรงผมเนี่ยมันไม่เรียบแล้วมันจะมีแบบ นูนๆป่องๆใช่ไหมเราต้องการย้อนกลับทำไงย้อนกลับแล้วกดชิปกับ Z มันจะย้อนกลับให้เราแล้วก็มาแต่งได้ มาแต่งใหม่อีกทีนึงให้เข้าที่กว่าเดิม คอเริ่มเสียงเริ่มแห้งแล้ว โอเค นี่ เราก็มากดเหมือนเดิม มันก็เข้าที่กว่าเดิมใช่ไหมเราก็ แต่งปรับไปเรื่อยๆนี่ก็คือวิธีการตัดแต่งรูปนะโอเคผมจะ แต่งอีกนิดนึง ตรงนี้ผมอยากให้มันเข้าไปเสร็จอุ๊ย ลองลบลองลด โอเคผมจะตัดแบบนี้เลย ตรงนั้นมันออกข้างเยอะไป โอเค ปึ๊บอีกนิดนึงให้มันเข้าที่เข้าทาง ให้มันดูเรียบๆหน่อย ไม่หรอกกลัวเพื่อนมาด่ารูปมาแต่งไม่ดี โอเคทีนี้ผมลองกด แบบนี้ไงพอได้ไหมโอเค ตรงนี้มัน ต้องออกไปหน่อยนึงอุ้ย โอเค โอเคได้แล้วแหละนี่คือเป็นการที่การตัดรูปคร่าวๆนะลองไปฝึกทำหัดทำดูนะผมเองก็ไม่ได้เก่งมากนะก็พยายามฝึกทำหัดทำอยู่เรื่อยๆนะ พยายามศึกษาเทคนิคใหม่ๆมาใช้เรื่อยๆนะอาจจะได้เก่งๆนะที่เขียนเนี่ยก็คือตอนแรกเมื่อก่อนผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะก็เปิด YouTube ดูแล้วก็ฝึกเอาจนพอมีพื้นฐานพอมีความรู้นิดหน่อยไม่เยอะหรอกนิดหน่อยก็พยายามฝึกเอาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการตัดรูปแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวิธีการ แต่งรูป เอ้ยวิธีการไม่ใช่แต่งรูปดินำรูปลงไปในข้อความวิธีใส่รูปลงไปข้อความทำยังไงก็ลองไปทำดูก็ได้ ฝึกทำดูแล้วก็ลองไปใช้กันดูก็ได้นะ ได้เก่งๆมันอยู่ที่การฝึกแล้วก็ศึกษาหาความรู้เยอะๆโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละ มาสอน นำรูปใส่ข้อความกับสอนตัดรูปก็ ใครดูจบแล้วถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะ ถ้าเกิดมีอะไรแนะนำก็อยากแนะนำกันมาได้นะ หรืออยากให้ผมทำเกี่ยวอะไรก็โพสต์ลงใต้คลิปนี้เลย ถ้าเกิดผมทำได้ผมก็จะทำให้ดู ถ้าเกิดทำไม่ได้ผมก็จะไปศึกษามาให้นะ ส่วน ใครที่รอพวกคลิปสอนทำอินโทรสอนทำปุ่มกดซับ หรือว่าสอนใช้เอฟเฟกต์สอนใช้สายเขียว เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆนะ ผมก็พยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะ ก็ อาจจะขอโทษเรื่องของการพูดไม่ชัดหน่อย ก็พยายามฝึกพูดให้คล่องให้ชัดอยู่นะ ก็ <laughs> โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นใจผมด้วยนะ จะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ ไปละ บ๊ายบาย